เราต่างก็ มีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น ตราบใดที่พวกเราเอง นะยังเป็นมนุษย์อยู่ยังไม่หลุดพ้น ก็ย่อมจะมีความทุกข์เป็นธรรมดาเนาะ นะบางท่านเองก็อาจจะมีความโศกเศร้าเสียใจ นะบางท่านเองก็อาจจะลำไรลำพันธ์อยู่กับอดีตนะบางท่านเองก็อาจจะมีความทุกข์กายบางท่านเองก็อาจจะมีความทุกข์ใจ บางท่านเองก็อาจจะมีความคับแค้นใจ เล็กบ้างน้อยบ้างนะหลายท่านเองก็อาจจะเจอความทุกข์ในหลากหลายเรื่องราวที่แตกต่างกันไป คุณผู้ชมลองพินิจพิจารณาดูว่า เราต้องการสิ่งของมากน้อยแค่ไหน เราต้องการอยากได้ที่นาที่สวน ที่บ้านอยากได้รถเนี่ยเป็นสิ่งของ อันเนี้ยเป็นส่วนที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาของหลายๆท่าน เมื่อตาเราไปเห็นรูปใช่ไหม นะมันก็เกิดความพอใจเกิดความกำหนัดเกิดขึ้น ไอ้ความพอใจความกำหนัดนี่แหละตัวกาม นะไปยึดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อเราเองอยากได้มัน เราก็ต้องดิ้นรน อยากได้บ้านดีๆอยากได้รถดีๆอยากได้เหตุปัจจัยสิ่งของต่างๆที่เราอยากจะมีเหมือนคนอื่นเนี่ยเราก็ดิ้นรนไปทำงานทั้งวันทั้งคืน บางคนก็ทำตั้งแต่ยันเช้าจนค่ำก็ไม่หยุดทำ เพราะอะไรเพราะว่าต้องการอยากจะได้รูปได้สิ่งของตามที่ตัวเองปรารถนา แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนี่คือโทษของกามบางท่านอาจจะมีความอยากน้อยหน่อย อาจจะทุกข์น้อยหน่อยเพราะว่าดิ้นรนไม่ได้เยอะ เพราะว่าสิ่งที่เราเอง ต้องดิ้นรนเนี่ยมันเกิดจากกามคือตัณหาความอยากไม่จบไม่สิ้น ก็นำพาให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ และเราเองก็สร้างกรรมอยู่ตลอด คุณผู้ชมลองไล่เรียงลำดับดูว่าตั้งแต่ตาเราไปเห็นสิ่งของเนี่ย พอเราไปเห็นนะแล้วเนี่ยก็เกิดผัสสะเกิดการกระทบกับสิ่งต่างๆแล้วก็เกิดความรู้สึกเกิดเวทนาเกิดความพอใจหรือไม่พอใจ ถ้าเราเกิดความพอใจเราก็มีความสุขนะที่ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นสภาวะของพวกเรามันเกิดขึ้นอยู่แบบเนี้ยพอไปเห็นพอใจปุ๊บเราก็อยากได้อะเกิดตัณหาความอยากเยอะเกินไป มันก็จะนำทุกข์มาให้เรา ดังนั้นผู้ที่มีความทุกข์น้อยก็คือ ลดความอยากลงเมื่อมีความอยากมากก็ต้องมาทะเลาะกับคนใกล้ตัว นะทำให้คนใกล้ตัวอึดอัดอีก หรือบางทีเราเองก็ไปคิดว่าคนใกล้ตัวเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะบางทีเราเองก็ปรารถนา อยากจะให้คนใกล้ตัวเราเป็นไปอย่างที่เราต้องการเหมือนกัน นะอย่างเช่นเราอยู่กับลูกอยู่กับภรรยาเราอยู่กับสามีอยู่กับพ่อกับแม่ เราเองก็อยากให้พ่อแม่เราอยู่ในศีลในธรรมอยากให้ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กดีพุทธเจ้าบอกแล้วเราไม่สามารถได้ในสิ่งที่ปรารถนาเราสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเปลี่ยน นะวันใดวันหนึ่งมันก็เปลี่ยนสามีภรรยาเราก็ต้องเปลี่ยน แม้แต่ตัวเราเองยังเปลี่ยนเลยนับภาษาอะไรกับคนอื่น ดังนั้นการที่เราเองเป็นทุกข์กับคนใกล้ตัว หรือกับคนที่อยู่ด้วยกันมันเป็นเพราะ เราไม่เห็นสัจจะตรงนี้ คือถ้าเรามีตัณหาความอยากมันก็จะเกิดกรรมเมื่อมีกรรมมันจะมีความทุกข์ นะเวลาที่เราอยากเราก็จะคิดพูดทำ ทางดีและทางไม่ดีดีและไม่ดีก็เป็นกรรมชั่วกรรมดี ไอ้ตัวกรรมชั่วกรรมดีน่ะนำพาไปสู่ความทุกข์ สมมติว่าอย่างเนี้ยเราเองอยู่ตรงเนี้ย เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกก็ให้ทานทำบุญไป แล้วก็รักษาศีลนะภาวนาบ้างแต่ก็ไม่สามารถที่จะเห็นสัจจะความจริงสิ่งเหล่านี้ที่เราทำอยู่เนี้ยเราก็ทำตามภาษาเราอันนี้ก็ยังเป็นการเกิดอยู่เราสร้างเหตุปัจจัยเพื่อการเกิด ยังไงมันก็ต้องเกิดความทุกข์ก็จะมีเพราะฉะนั้นเราเองก็จะสุขบ้างทุกข์บ้างเพราะบางวันเราก็ทำดีบ้างใช่ไหมบางวันเราก็ทำชั่วสลับปะปนกันไป แต่นี้พอเจอกรรมไม่ดีเพราะบางทีเราคิดไม่ดีกับเขา เราอาจจะอยากได้เราจะไปทำร้ายเบียดเบียนเขาเนี่ยวิบากกรรมตามมาเขาเอาคืนอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความทุกข์แต่วันไหนเราทำดีกับคนอื่นเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นเราเกิดความสุขเห็นไหมเนี่ยคือสภาวะ แต่จริงๆพระเจ้าบอกว่าถ้ามันสุดได้ก็คือถ้าเราปรารถนาที่อยากจะไม่อยากเกิดเราก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าเรายังต้องการเกิดอยู่อยากจะเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์อยากจะไปเกิดเป็นเทวดา เราก็สร้างเหตุปัจจัยได้เนี่ยรักษาศีลให้ทาน หรือแม้แต่ภาวนาก็ตามเราก็ทำได้ แต่เราก็ต้องยอมรับสภาพว่าถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์อีกเดี๋ยวมันก็มีทุกข์อีก หรือไปเกิดเป็นเทวดาเดี๋ยวก็ตายได้มีความทุกข์อีกดังนั้นหลายๆท่านเองปรารถนาโอ้ไม่อยากเกิดดีว่าเป็นมนุษย์ก็ทุกข์ นะไม่ต้องนับไปถึงตกลงไปในอบายภูมิเลยนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ต้องพูดถึงเอาแค่มนุษย์ก็ยังมีความทุกข์เราลงไปข้างล่างเนี่ยทุกข์แน่นอน ดังนั้นบางท่านเองก็ไม่เอาเดียวว่าไม่อยากเกิดทั้งมนุษย์และเทวดาก็พยายามปฏิบัติแต่พอปฏิบัติไปก็ยึดมากเกินไปอีกนะพระเจ้าก็บอกอย่างเช่นการที่เรา นะเจริญภาวนาก็ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยพรหมวิหารสี่ชินยึดอยู่ครับการมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโดยที่ไม่เห็นสัจจะความจริงของสิ่งเหล่านี้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่เที่ยง ก็ติดอยู่อีกไม่เห็นอริยสัจสี่ก็ไปเกิดเป็นพรหมก็พรหมก็ตายได้อีกหรือติดอยู่ในสมาธิวันๆทำแต่สมาธิฌาน1 2 3 4เข้าสมาธิได้ ก็ไปเกิดเป็นพรหมเกิดเป็นเทพอีกพอไปเกิดเป็นพรหมเป็นเทพตายจากพรหมเทพก็ กลับมาสู่เหมือนเดิม ถึงแม้จะอายุยืนก็ตามหมดอายุไขเหมือนกันเพราะว่าการที่เราไปอยู่ในสมาธิความเพลินอยู่ตรงนั้น มันก็ยังเป็นภพเป็นยึดอยู่มีที่ให้เกิดเป็นสังโยชน์ร้อยลัดอยู่นะเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ลองพิจารณาดูถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นทุกข์กับคนใกล้ตัวเราเป็นทุกข์กับคนรอบข้างเห็นไหมไอ้ตัวความคิดนั่นมันเป็นสังโยชน์ร้อยลัดเอาไว้เพราะนั้นมันก็ออกไม่ได้แต่ถ้าว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกอย่างมันนะไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา สิ่งภายนอกก็เหมือนกันสิ่งภายในก็เหมือนกันภายนอกก็เหมือนกับเรานั่นแหละตัวเขาก็เหมือนไม่ต่างจากเรานั่นแหละเขาก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นสภาวะเป็นธาตุตามธรรมชาติเหมือนกันถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ได้เราไม่เพลินอยู่กับมันเดี๋ยววันหนึ่งก็เสื่อมอย่างเงี้ย ไม่ยึดนะเป็นสังโยชน์อาจจะคิดได้แวบหนึ่งก็ยังดี แต่สภาวะของอรหันต์เนี่ยตลอดเวลาเลยเห็นสภาวะเนี่ยตลอดเวลาแต่เราสมมุติว่าวันเนี้ยเราไม่ดื่มเหล้าเราก็ไม่ได้ยึดละไม่มีไอ้ตัวอยากตรงเนี้ยอยากที่จะดื่มเป็นสังโยชน์ร้อยลัดให้เราจมปลักอยู่กับทางเสื่อมตรงนี้เห็นไหมเราก็หลุดได้แล้วเราก็หลุดจากตรงนี้ เราเคยคิดอยากได้ของคนอื่นวันเนี้ยเราคิดไม่ดีเราจะให้ทานเราเป็นผู้ให้ทานรู้จักมีจาคะสังโยชน์ตัวเนี้ยมันก็จะดับไป สังโยชน์ที่มีความโลภนะไอ้ตัวความโลภนะที่อยากจะได้ของคนอื่นมันก็ถูกถ่ายถอนไปละไป ดังนั้นถ้าเราพิจารณาเห็นอย่างเงี้ยมันก็จะถ่ายถอนออกไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆทุกอย่างมันก็เบาลงอันนี้เป็นปัจจตังคุณผู้ชมจะรู้ได้เองสังเกตไหมเวลาแต่ก่อนเราเคยทำไม่ดีใช่ไหม พอหลังๆเราเริ่มสำรวมมากขึ้นสำรวมมากขึ้นมันก็เริ่มเบามาก เพราะไอ้สังโยชน์ที่เคยร้อยลัดเราไว้ที่ต้องทำให้เราเจ็บปวดต้องทำให้เราทุกข์ทรมานมันถูกทิ้งไปแล้ว มันเป็นความเบื่อหน่ายที่เราไม่เอาแล้วเห็นไหม